พอมาเจอเนี่ยทุกประเทศก็เจอเช่นเดียวกันนะครับว่ารอบสองเนี่ยมันก็จะเยอะกว่ารอบแรก
แสดงว่าอาจารย์มองว่าในการแพร่ระบาดรอบสองนี้เนี่ยยังแม้ตัวเลขจะดูสูงน่าตกใจแต่ยังยังยังควบคุมสถานการณ์ได้ใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านอาจารย์เมธินนะครับ ในส่วนของรอบที่สองนะครับก็มาถึงจนได้นะครับ คือทุกประเทศเนี่ยที่จริงจากการคำนวณมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วที่สถาบันทิศทางไทยเราคำนวณจากการดูจากประเทศอื่นๆเนี่ยครับอาจารย์ว่ารอบสองเนี่ยอย่างไรเสียประเทศไทยก็ต้องเจออย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าการการคำนวณในรอบ แรกแล้วก็มาจนถึงรอบสองเนี่ยเรากะว่าประมาณสักกรกฎาคมนะประเทศไทยก็น่าจะเจอรอบที่สองนะครับอันนี้ก็ต้องให้ เครดิตผลงานของรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ สามารถดำเนิน โดยคำแนะนำนะของอาจารย์แพทย์นะของคนที่มีความรู้นักวิชาการต่างๆในประเทศนี้นะครับแล้วก็ประชาชนทุกฝ่ายก็ร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็มีการตั้ง ในส่วนของคณะกรรมการต่างๆนะได้ครบถ้วนรวมไปถึงอสมที่เราเห็นแล้วว่ามีผลงานอย่างดียิ่งทำให้สามารถที่จะยื้อมาจนถึงสิ้นปีเลยนะครับแต่ ก็คือมาจนถึงช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแต่เราก็มาพบ จำนวนค่อนข้างเยอะซึ่งวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่เราเจอเนี่ยนะครับของธันวาคมเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ อยู่ๆแล้วมาเป็นวันนั้นนะครับแต่ก็คือมันเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะสักระยะหนึ่งนะครับเราแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นวันไหนแต่ที่แน่ๆก็คือ เลยธันวาขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยก็จะเริ่มมี คนติดเชื้อบ้างแล้วล่ะนะครับมันจึงสะสมมาค่อนข้างเยอะนะอยู่ในพื้นที่ของสมุทรสาครนะครับแล้วเราก็เจอพอมาเจอเนี่ยทุกประเทศก็เจอเช่นเดียวกันนะครับว่ารอบสองเนี่ยมันก็จะเยอะกว่ารอบแรกนะเพราะว่าการหาที่มาการที่จะมีไทม์ไลน์ของแต่ละคนมาบอกว่าคนนี้ไปไหนเนี่ยมันจะเริ่มได้อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คนแรกเวลาติดเนี่ยแต่เวลาเจอเป็น สองสามร้อยเนี่ยมันจะเริ่มยากครับอาจารย์เพราะว่าการที่จะไปติดตามว่าใคร ไปที่ไหนมาบ้างเป็นอย่างไรมาบ้างแต่ประเทศไทยเราบริหารจัดการค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาแม้จะเจอสองร้อยคนนะฮะร้อยกว่าสองร้อยเนี่ยสามร้อยรวมถึงเจ็ดร้อยเนี่ย แต่คนที่อยู่ในประเทศไทยเองเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะสร้างไทม์ไลน์ตรงนี้ให้ประชาชนโดยทั่วไปในประเทศได้เห็นไทม์ไลน์ของของคนที่ติดเชื้อในประเทศได้เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นก็ยังยังเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของของรอบที่สองที่เราเจอนะครับ
แสดงว่าอาจารย์มองว่า ในการแพร่ระบาดรอบสองนี้เนี่ย ยังแม้ตัวเลขจะดูสูงน่าตกใจแต่ยังยังควบคุมสถานการณ์ได้ใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนนะผมว่าตอนนี้ยังยังควบคุมสถานการณ์ได้แม้ว่าวันนี้เนี่ยนะขยับขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าแต่ว่าเวลาเราเวลาเราดูจำนวนเนี่ยเราอาจจะ ดูเหมือนคนทั่วไปอาจจะตกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้รอบแรกเนี่ยสูงที่สุดนะตอนยี่สิบสองมีนาก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนเท่านั้นคือไม่ถึงสองร้อยนะครับคราวนี้พอมันสองร้อยกว่าพอวันนี้รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยกว่ามันก็อาจจะดูน่าตื่นเต้นมากๆนะแต่ว่าโดยทั่วไป ทางการวิเคราะห์ทางการคำนวณเนี่ยเราก็จะใช้ค่าเฉลี่ยเจ็ดวันนะแต่ว่าถ้าต่อจากนี้ไปยังเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอันนี้ก็ แสดงว่ามันขึ้นมาสู่เจ็ดร้อยได้จริงนะครับแต่ว่าไอ้เจ็ดร้อยวันนี้เนี่ยนะครับมันมันไม่ได้เป็นเจ็ดร้อยจริงนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราจะต้องมาเฉลี่ยในจริงเจ็ดวันนะซึ่งการวิเคราะห์ในระดับโลกเนี่ยเราก็เฉลี่ยเจ็ดวันนะที่เราเรียกว่า moving average ก็คือการเฉลี่ยว่าเจ็ดวันจริงๆอ่ะมันประมาณเพราะฉะนั้นของเราก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับตอนนี้นะก็คือบวกลบนะอยู่ที่สองร้อยเท่านี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่กำลังมีมาตรการนะครับทุกคนก็เห็นด้วยกับมาตรการนะครับ ที่อาจจะต้องกลับมาเหมือนที่ช่วงสงกรานต์เหมือนเดิมครับอาจารย์ว่าตอนสงกรานต์เราทำยังไงตอนนี้ก็จะต้องทุ่มพลังลงไปในลักษณะมาตรการเช่นนั้นซึ่งเรามีบทเรียนแล้วเราเคยทำได้ผลแล้วนะครับประชาชนทุกคนให้การสนับสนุนมาแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ที่สองร้อยอยู่นะครับเพียงแต่มันอย่าไปตกใจในวันนี้ว่าเจ็ดร้อยกว่านะครับก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันครับ
ทีนี้อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ให้ไทม์ไลน์ กับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับเช่นว่า ตัวเลขเท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่ที่เราจะมองว่าเอออันนี้เอาอยู่อันนี้คุมได้หรือตัวเลขแบบไหนถึงเมื่อไหร่ที่บอกว่าอันนี้ไม่ได้แล้วอันตรายแล้ว
ครับ ในในส่วนเชิงตัวเลขเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่ที่เราเริ่มระบาดมาตั้งแต่ช่วงมีนา มาจนถึงต้นอของเมษายนนะครับก็คือก่อน ก่อนที่จะมีเทศกาลสงกรานต์เนี่ยประเทศไทยเราเอาอยู่นะครับพอสงกรานต์เสร็จแล้วนะครับแม้จะมีการมีเทศกาลช่วงนั้นเนี่ยก็จัดการเต็มที่นะครับแล้วก็เราอยู่ได้นะคราวนี้ตัวเลขเท่าไหร่มันจึงจะน่ากลัวนะครับก็คือ ถ้าเจ็ดวันเฉลี่ยแล้วมันยังคงสองร้อยแล้วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะสมมติวันนี้เจ็ดร้อยแต่ว่าถ้าวันต่อไปแล้วมันมันเกิดเฉลี่ยแล้วมันยังเกินสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าไปเรื่อยๆนะครับปกติเนี่ยใน อย่างที่มีการวิเคราะห์กันนะอยู่ในวงกว้างในการแพทย์ก็คือถ้ามันสองร้อยกว่าไปอยู่ที่ประมาณสักสองเดือนกว่าเนี่ยนี่เราเราจะ เต็มกำลังความสามารถของการแพทย์ไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมีศักยภาพเพียงพอที่กำลัง สามารถที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่นอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยศักยภาพเราเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับยังสามารถที่จะจัดการได้คราวนี้ตัวเลขเท่าไหร่กันแน่เนี่ยอันนี้ก็คืออาจจะต้องดูช่วงที่มันต่อเนื่องกันไปนะครับคือเราจะมาดูแต่ละวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็ต้องไปดูว่าในส่วนของวันเหมือนตอนที่ช่วงแรกเนี่ยเราดูแล้วว่าตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสองมีนาไปจนถึงยี่สิบหกเมษายนอันนี้ก็คือช่วงระยะเวลาคือเรานับตั้งแต่มันมีเคสแบบสิบกว่าๆเลยอะแล้วก็จนมาถึงลดเหลือสิบกว่าๆจริงๆเนี่ยก็คือมันใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบเก้าวันแต่ถ้าเกิดเรานับห้าสิบกว่าคือช่วงแรกนะครับอาจารย์ช่วงแรกเนี่ยถ้าเรานับห้าสิบกว่าขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันก็คือตั้งแต่วันที่วันที่หกสิบแปดของการติดเชื้อคือประมาณสิบเก้ามีนาจนมาถึงประมาณก่อนก่อนสงกรานต์นะก็คือประมาณสิบเมษาเราก็ลด ลงมาต่ำห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานั้นแสดงว่ามันเป็นการพีคของมันแต่คราวนี้เวลาพีครอบสองเราจะไปนับแบบห้าสิบอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าจำนวนมันทวีคูณขึ้นมาพอสมควรนะการนับ ของของรอบที่สองเนี่ยนะจากการคำนวณคร่าวๆในในในระยะนี้ผมว่าเราอาจจะต้องมองอยู่ที่ประมาณสักขยับขึ้นมานิดหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบนะฮะแล้วและส่วนที่มันขยับขึ้นจริงก็คือหนึ่งร้อยนะครับถ้าเมื่อไหร่เราสามารถขยับลงมาถึงห้าสิบถึงหกสิบได้อันนั้นแสดงว่าเราเริ่มไป ใช้มาตรการได้ดีขึ้นแล้ว แต่คราวนี้มันระยะเวลาตอนไหนเนี่ยถ้าเรานับตามตาม pattern เดิมเนี่ยก็คือยี่สิบสามวันถ้ายี่สิบสามวันแล้วเรามานับวันที่ยี่สิบกว่าๆก็คือไปถึงช่วงช่วงประมาณกลางเดือนมกราเนี่ยครับอาจารย์ก็คือถ้านับจำนวนวันเลยเนี่ยก็คือประมาณสิบห้าเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยเราเอาสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นตัวตั้งว่าวันนั้นเนี่ยมันเกินห้าสิบไหม เนี่ยถ้าเกินห้าสิบมันเกินไปเยอะขนาดไหนเนี่ยเช่นมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบมันอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งสมมุติถ้ามันอยู่แบบนี้เนี่ย แสดงว่าตอนนั้นสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วก็คือ vary คือช่วงช่วงว่างของตัวเลขเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบนะเจ็ดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยถ้าเกิดเจ็ดสิบเกินเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยแสดงอยู่กลางๆหน่อยแต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยไปเนี่ยแสดงว่าเอาอยู่ยากขึ้น อาจจะเป็นจะต้องมีมาตรการต่อเนื่องไปเหมือนกับรอบรอบที่หนึ่งก็คือประมาณสี่สิบวันสี่สิบวันเนี่ยก็คือจนถึงสิ้นมกราครับอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ้นมกราก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราต้องมาดูอีกทีเลยว่าตอนนั้นต่ำห้าสิบไหม ถ้าต่ำกว่าห้าสิบแสดงว่าตอนนั้นโอเคขึ้นเนี่ยตามมาตรการเดิมซึ่งถ้าเราคิดรอบแรกเราคิดที่สิบคนเองนะเนี่ย หมายถึงว่าเราคิดสิบคนแล้วเราถือว่าเอาอยู่ละอ่าสิบคนแล้วมันก็จะแวรี่ที่สิบ สิบนิดๆสิบกว่าน้อยกว่าสิบอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันสถานการณ์จะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับว่าโอเคเราอาจจะต้องขยับขึ้นมาดูที่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบคนนะครับว่าโอเคถ้ามันห้าสิบเนี่ยตอนนี้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว นะครับ
อืม
แต่ถ้ามันสิบคนเหมือนรอบแรกจริงๆนั่นคือเราเบ็ดเสร็จได้เหมือนเดิมเลย
อืม
ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าสถาบันทิศทางไทยแล้วก็ทุกๆคนในประเทศนี้ก็คิดเหมือนกันว่าอยากให้เหลือสิบเนี่ยอาจารย์แต่มันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ
อืม คือต้องบอกว่าไม่มีใครบอกได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือและก็ต้องประเมินกันแบบว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์
ครับ
ในในเรื่องของมาตรการที่ออกมาว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล
ครับ
ใช่ไหมครับคือถ้าสิบ ห้ามกรา ลดลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบ อย่างที่อาจารย์ว่าอันนี้เป็นแนวโน้มที่ดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า ยังเป็นสองร้อย สามร้อยอันนี้ถือว่ายุ่งแล้ว
ครับ
ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นมันจะยังไงต่ออาจารย์
ครับแสดงว่ามาตรการที่คุมเข้มอยู่มันยังไม่พอครับ ก็คือแสดงว่าการร่วมไม้ร่วมมือหรือมีกลไกอย่างอื่นที่เราอาจจะเคยทำได้ผลในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาของปี สองห้าหกสาม
อืม
มันอาจจะไม่ได้ผลแล้ว
อืม
ในในช่วงของรอบที่สองนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นในส่วนของการการจัดการเนี่ย โรคเนี่ยเวลาเวลาจะจัดการเนี่ยมันต้องบูรณาการอย่างมากๆนะครับก็คือแสดงว่าประชาชนอาจจะ
อืม
มีการหลบหลีกไม่ให้ความร่วมมือเหมือนรอบที่แล้วนะเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคราวที่แล้วเราก็พบกับความหนักหนาสาหัสกันแล้วคราวนี้มาเจออีกทำไมเราต้องทำตามหรืออะไรทำนองนี้มันจะเกิดคำถามขึ้นในใจของของคนในประเทศเนี่ยมากขึ้น
อืม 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 อืม
แล้วอาจารย์ก็จะเห็นว่าหลาย ประเทศนะในโซนยุโรปอเมริกาเนี่ยก็จะเจอแบบนี้ครับ
ครับ
ก็คือประชาชนเนี่ยเริ่มไม่เห็นด้วยต่อต้านกับมาตรการต่างๆเพราะมีความรู้สึกว่า มัน ไหนๆมันก็คนอื่นเป็นมันก็ต้องมีอิสระที่มันต้องใช้จ่ายอ่ะมันต้องทำมาหากินมันต้องมีการเดินทางมันต้องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นมาตรการนะไม่มีใครชอบหรอกครับ การเกิดมาตรการขึ้นมาของของการควบคุมเนี่ยแต่ว่าถ้า มีการดำเนินการที่เข้มงวด กวดขันจริงๆนะเอาจริงเอาจังเนี่ยนะแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องให้ความเข้าใจ นะให้ความรู้ให้การตอบสนองอย่างเต็มใจมากขึ้นอ่ะของประชาชนอ่ะผมว่าตอนนั้นแหละมันจะต้องมานั่งคิดเป็นรายวันเลยนะครับอาจารย์คือถ้ามันเกินหนึ่งกุมภาไปแล้วสถานการณ์ของไม่อยู่เนี่ยมันเริ่มยุ่งในสถานการณ์รอบที่สองมากเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโรคนี้เนี่ยสถานการณ์ของมันเนี่ยมันขึ้นแบบทวีคูณ
อืม
นะเวลามันเป็นเนี่ยเช่นเช่นกราฟที่เขาคิดมามันไม่ได้แบบร้อยแล้วไปสองร้อย สามร้อย ร้อยเขาคิดไปที่หมื่นเลยนะ
อืม
จากหมื่นมันคิดไปที่แสนซึ่งมาตรฐานของการการคิดในเชิงตัวเลขของการคำนวณกราฟเพราะฉะนั้นประชาชนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมระดับโลกกราฟมันไม่ได้ขึ้นอะไรเพราะเขาคิดแบบนั้นนะครับจากหมื่นแล้วไปเป็นแสนนะฮะมันจึงไม่ขึ้น
อืม
<laughs> จริงไหมแต่แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันขึ้นอยู่เยอะอันนี้ก็คือลักษณะของการการระบาดของของโรคที่มันมีการกระจายตัวไปของไวรัสมีลักษณะแบบนี้จริงๆครับ
อืม อืม ทีนี้อาจารย์ครับอยากถามอย่างนี้ว่าความหวัง วัคซีนที่จะมาช่วยให้สถานการณ์นี้เนี่ย เบาบางหรือว่ายุติลงไปเนี่ยตอนนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ สถานการณ์ที่เป็นความหวังของของโรคระบาดนะครับก็คือเรื่องของวัคซีนนี่แหละนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าจริงๆแล้ว การระบาดในรอบที่สองของประเทศไทยเนี่ยเรา เรายืดมาได้นานขนาดนี้เนี่ย มันอีกนิดเดียวที่เราจะไปถึงโควิดแล้ว ของของโควิดวัคซีนเนี่ยนะหรือการที่จะมีวัคซีนเข้ามา ใช้ในการที่จะฉีดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้แล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าเราไปไม่ถึงจุดนั้นครับอาจารย์ก็คือมันมาเจอซะก่อนนะครับคราวนี้ในส่วนของ วัคซีนที่ออกมาเนี่ยมีค่อนข้างจะ หลากหลายพอสมควรนะครับในขณะนี้เราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แน่นอนเป็นปีแห่งการ ดำเนินการเรื่องของวัคซีนแน่นอนครับอาจารย์เพราะว่าวัคซีนตอนนี้มันออกมาหลายเจ้าแต่ว่าอย่าลืมว่ากระบวนการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการเยอะมันมีเรื่องทางการเมืองนะมันมีเรื่องของการ ค้าขายเนี่ยวัคซีนไม่ใช่เป็นของฟรีนะ
อืม
นะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้อง ทำทำคะแนนน่ะบอกง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าทุกคนก็ต้องคิดในเชิงในเชิงนโยบายว่า ว่าในการที่จะมีวัคซีนเนี่ยเพราะว่าประเทศไหนไม่มีวัคซีนมาให้ประชาชนเนี่ยผมเชื่อแน่นอนครับอาจารย์ว่าโหโดนประชาชนในประเทศนั้นเนี่ย สาดเสียเทเสียต่อรัฐบาลของประเทศตัวเองอย่างแน่นอนนะครับอันนี้แหละคราวนี้เนี่ยการแย่งชิงวัคซีนนะในในที่มันผลิตแม้จะมีหลายเจ้าแต่มันก็มีจำกัดนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยสมมติว่าได้มา วัคซีนในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเชิงนโยบายอีกว่ามันจะฉีดให้ใครก่อนนะครับการกระจายของวัคซีนเนี่ยคือทุกทุกคนอยากฉีดวัคซีนซึ่งผมเชื่อว่ามีไม่กี่ครั้งในโลกนี้นะที่คนอยากฉีดยาเนี่ย <laughs> ก็มีครั้งนี้แหละครับอาจารย์ว่า แม้แต่ตัวของอาจารย์เองผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากฉีดวัคซีน ที่เป็นของโควิด สิบเก้า นี่แหละนะครับเพราะว่า มันมันเป็นวิธีทางเดียวครับที่มันสามารถจะทำให้โลกกลับมาสู่ภาวะปกติได้เร็วนะเพียงแต่ว่ากระบวนการของการได้มาซึ่งวัคซีนเนี่ยมัน โอเคว่ามันได้ผล เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ในทางจิตวิทยาเนี่ยอาจารย์ก็รู้ว่า คนมีความรู้สึกว่ามันต้องร้อยอ่ะ ไอ้มันต้องร้อยเนี่ยมันไม่ร้อยหรอก <laughs> มันได้แค่เก้าอย่างเช่นวัคซีนที่ที่ผลิตออกมาเราก็รู้ว่า เก้าสิบสี่จุดห้า เก้าสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะฉะนั้นร้อยคนเนี่ยอาจจะป้องกันไม่ได้อยู่ สี่ห้า คนนั้น หรือหลายคนบอกว่ามันอาจจะไปถึง หกเจ็ด คนด้วยซ้ำไปเนี่ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดข่าวว่าฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ยังติดเนี่ยผมว่าตอนนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้มากขึ้นแต่วัคซีนเนี่ยแน่แน่นอนว่ามันได้ผลดีต่อการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสถาบันทิศทางไทยก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องติดตามช่วงที่มีการฉีดวัคซีนแล้วหลังจากนั้นไปอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยดูสถานการณ์ว่า สถานการณ์ของโลกเป็นยังไงนะสถานการณ์ของประเทศสถานการณ์ของภูมิภาคเอเชียเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันในในส่วนนั้นครับ
ให้อาจารย์สรุปอีกทีนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันมีอะไรบ้างที่เราต้องจับตาดูนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่เท่าไหร่กับสถานการณ์ที่เรียกว่าเราจะ รับมือแล้วก็เอาชนะโควิดในรอบสองนี่ได้อีกหรือเราอาจจะสาหัสสากรรจ์กว่าเดิม เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ คือเมื่อกี้เราเราพูดถึงวัคซีนอย่างเดียวนะครับขอย้อนกลับมานิดหนึ่งว่าจริงๆมันมีเรื่องของการกลายพันธุ์ด้วยนะเพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยเวลามันมันเข้ามาสู่มนุษย์แล้วเนี่ยการ ในเชิงระบาดวิทยาเนี่ยมันก็มันก็อาจจะไปได้หลายที่มากขึ้นแต่คราวนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีความพิเศษตรงที่มันสามารถไปอยู่กับทุกเพศทุกวัยทุกอายุด้วยนะมีตั้งแต่หนึ่งเดือนจนไปถึงเก้าสิบเจ็ดปีนะครับแต่ตอนนี้เพราะฉะนั้น ลักษณะของของการเข้ามาเนี่ยมันก็มีวัฒนาการนะครับแต่พันธุ์ที่เป็นพันธุ์ใหม่มันก็จะเกิดขึ้นอย่างเราก็รู้แล้วว่าการกลายพันธุ์ที่ที่อังกฤษเนี่ยอันนี้ก็จะส่งผลนะเหมือนที่มีคนพูดว่าการกลายพันธุ์มันอาจจะต้องมาประชันกับ ตัวที่เป็นวัคซีนเนี่ยอาจารย์ว่า กลายพันธุ์เนี่ยคือวัคซีนเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะบทสรุปของของโลกนี้ก็คือเรามุ่งไปที่ในเรื่องของการทำมาค้าขายการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนของประชากรในโลกนี้นะรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยนะครับแต่คราวนี้ไอ้การกลายพันธุ์นี่แหละมันยังคงส่งผลต่อการปิดประเทศของบางประเทศอยู่อีกนะเพราะฉะนั้นการค้าขายการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจึงมีเงื่อนไขของการกลายพันธุ์ด้วยนะในขณะที่วัคซีนก็อาจจะลงมายังประเทศต่างๆนะครับแล้วก็สถานการณ์มันก็จะดีขึ้นหรือไม่ต้องมาวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าดีขึ้นขนาดไหนแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนเหมือนที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับและอันอีกการหนึ่งก็คือปัญหาจากการกลายพันธุ์นะของของโลกนี้ส่วนที่สามก็คือการสรุปนะโดยรวมของสถานการณ์เนี่ย สถานการณ์ที่ที่มันไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะเป็นเขาเรียกว่ารูปแบบของการระบาดในแต่ละในในแต่ละระลอกเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงเวลาที่จริงแล้วมีคนพูดถึงช่วงเวลาอยู่ไม่กี่ช่วงนะครับอาจารย์ ช่วงแรกเลยก็คือสิบห้าวันอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงหลายประเทศก็ถ้าสิบห้าวันเอาอยู่นั่นคือดีที่สุดของการพีคของสิบห้าวันแล้วเราสามารถเอาอยู่ก็คือ ลดลงมาให้เหลือระดับที่ใกล้เคียงกับตอนแรกที่มันเป็นอยู่
อืม
นะครับอันนั้นคือสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นนะแต่คงยากเพราะว่าในระลอกใหม่เนี่ยหลายประเทศก็จะเอาอยู่ยากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น จำนวนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนในในระลอกใหม่นะครับคราวนี้มันมีอีกช่วงอยู่ต่อมาก็คือสามสิบวันนะอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยว่ามันอยู่ประมาณสี่สิบวันนะครับแต่ว่าจริงๆก็เราคิดง่ายๆว่าครึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อืม
นะ หลังจากนั้นก็สี่สิบห้าวันนะซึ่งสบคก็พยายามออกมาพูดเรื่องสี่สิบห้าวันนะครับสี่สิบห้าวันก็มาจากสี่สิบวันเนี่ยเพียงแต่ว่าแทนที่จะลดก็เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะว่าสี่สิบห้าวันเหมือนระลอกต่างๆของประเทศอื่นๆเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ครับ ที่ถ้าเอาอยู่จริงๆแล้วก็เหมือนที่อาจารย์ หมอได้พยายามอธิบายไว้เยอะก็คือเหมือนกับเราค้อนมาทุบอ่ะนะให้ให้เส้นมันดิ่งลงมาเนี่ยถ้าค้อนมันทุบไม่อยู่มันก็จะดิ่งหัวขึ้นไปข้างบนอย่างมากมายเลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าถ้าเราเอาอยู่จริงๆก็คือช่วง สิบห้าวันนะถ้าเกิดเรามองง่ายๆว่าอ่ะสามสิบขยับไปหน่อยก็คือเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือสี่สิบหรือสี่สิบห้าวัน นะถ้าเกิดมันได้สามสิบจริงเนี่ยภายในหนึ่งเดือนแล้วลดลงมาเหลืออย่างไม่ถึงห้าสิบหรืออะไรเงี้ยแสดงว่านั่นคือเราเอาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะลดลงมายังไม่ถึงขนาดนั้นขยับไปได้อีกก็คืออาจจะมีมาตรการเพิ่มขึ้นไปหรือกลายเป็นสี่สิบห้าวันครับอาจารย์ตอนนี้มาตรการของเราก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวันในในสถานการณ์ของการเปิดเรียนการเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เฝ้าเฝ้าดูกันที่สิบห้าวันก่อนหลังจากนั้นก็ก็คือวันที่สิบห้ามกราหลังจากนั้นก็คือสิ้นเดือนก็คือหนึ่งกุมภาเนี่ยมาดูสถานการณ์อีกทีว่าจะคลายล็อกอะไรได้ซึ่งตอนสงกรานต์เราก็เริ่มคลายล็อกกันไปเป็นระยะเราก็ทำที่จริงประเทศไทยเนี่ยขณะนี้ผมกำลังศึกษาวิจัยเรื่องของ best practice ของประเทศไทยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนตอน สงกรานต์หกสามเนี่ยเราได้ best practice ของประเทศแล้วนะอาจารย์คือของโลกเนี่ย เรากำลังได้รับความชื่นชมมากเพียงแต่ว่าไอ้ระลอกสองเนี่ยมันจะส่งผลต่อ best practice นั้นอีกหรือเปล่า คราวนี้คนที่ มีผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะบางสมาคมเนี่ยก็ออกมาโวยว่าอาจจะต้องสูญเสียเป็นแสนล้านแต่ผมบอกเลยครับว่าการที่ไม่ทำตาม มาตรการต่างๆเหล่านี้เราอาจสูญเสียเป็น ล้านล้านอ่ะ <laughs> ก็คือมากกว่านั้นอีกหลายเท่าตัวนะครับการที่จะช่วยกันเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องสูญเสียบางอย่างซึ่งจริงๆที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงของหลังสงกรานต์มาจนถึงธันวาคมเนี่ยประเทศไทยสามารถดำเนินการคลายล็อกได้ไปเยอะมากแล้วก็เกือบปกติแล้วนะเพียงแต่ว่ามันเกิดระลอกสองขึ้นมาก่อนนะก่อนที่จะมีวัคซีนเนี่ยเราจึงต้อง จำเป็นจะต้องมีมาตรการแบบนี้และให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอาจจะต้องมีคนที่ มาคิดว่าโอ้โหฉันจะต้องสูญเสียไปสมาคมนี้สูญเสียไปคนตกงานขนาดนั้นสูญเสียไปหลายแสนล้านนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นไปตามมาตรการที่กำลังคุมเข้มเนี่ยเราอาจจะสูญเสียทั้งประเทศเลยครับอาจารย์ ซึ่งไม่สามารถที่จะหาค่ามาประเมินได้อันนี้ก็ฝากไว้ว่าโอเคสิบห้าวัน นะประมาณสักสี่สิบห้าวัน แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตัววันที่สิบห้ามกรานะครับอาจารย์นะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์มาดูสถานการณ์กันแล้วก็ช่วงอาจจะ วาเลนไทน์ครับอาจารย์ <laughs> ถ้ามันขยับไปอีกอาจจะต้องดูจากวาเลนไทน์เอาครับว่าสถานการณ์เนี่ยลดต่ำมาต่ำกว่าห้าสิบนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราก็ดูตัวเลขนี้มาเราก็คืออยู่ที่ประมาณยี่สิบ
อืม
ถ้ามันลดยี่สิบจริงอันนั้นคือโอเคนะเราก็ขายล็อกได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย